สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับสวัสดีเอซีทุกท่านนะครับวันนี้มาขอโชคลาภมาขอจะไม่ตะเขียนพอมาถึงปุ๊บนี่พญานาคเหมือนมากเลยมาต้อนรับเลยอู้ปูัได้ปูเทพมาทําพิธีด้วยนะปูทําไมเหมือนพญานาคเลยทุกครั้งมาอู้จะมองไม่เห็นแต่วันนี้ลงรถภามองเหมือนพญานาคชูคอรับเลยรับเลยอู้สวย สวยมากจริงเนาะเหมือนเหมือนจริงๆเอะเหมือนกับมันเป็นธรรมชาติเลยธรรมชาติวัดน้องอาคูนเนาะวัดป่าน้องอาคูนวัดป่าน้องอาคูนอยู่อำเภออำเภอห้วยทับทันห้วยทับทันเนาะครับนี่ปู่เขาบอกว่าแต่เชียนที่นี่เข้าให้หวยแม่นให้หวยแม่นมากครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับครั้งแรกที่ปู่มานะครับเข้าเลยปู่ครั้งแรกที่ปู่พายูทูบเบอร์มาโอ้แต่ก่อนสี่ร้อสี่ก็ผมจะโทรมาเอาหวย ปู่ก็จะมาเอาที่นี่ให้เขาอให้เขานะครับจะบอกเจ้ามือเลยว่าอั้นตัวนี้ตัวนั้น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 ครับนะครับคราวนี้ปู่มาเองด้วยมองไปเห็นเลขสองเจ็ดมั้งโอ้ปู่เห็นแล้วนู่นน่ะเป็นเดี๋ยวปู่จะชี้ให้ดูคนลองยืนดูเอนะจจะีดูเป็นเลขจันรสองเจ็ดตามไปดูเลยครับคุณชมนะ ปูว so ่มองจากไกลเลยจากนี้เลยนะมองเห็นสองเจ็ดแล้วเอ้าดูเลยเนี่ยดูไกลๆเลยเนี่ยดูเลยอู้หูสองเจ็ดสองเจ็ดลองถอยดูไม่เชื่อถอยดูนองมองไกลๆใช่ไหมมั่งจะอยู่ทุไม่ใช่สี่สองเจ็ดปะปูอยทำไมงี้ไง สาธุสาธุอคุณชมนะตัวเลขปูเห็นสองเจ็ดมวออกมาแล้วปูเห็นสองเจ็ดนะครับอ่าคุณชมแล้วแต่คุณเจ้ผพมจะเห็นนะคุณ้ชมจะเห็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับอ่ะไปดูก่าปูทําพิธีก่อนนะครับเดี๋ยวปูันหน้าหน้าก่ครับเดี๋ยวผมครับปูันหนา้ครับโอเคครับ ไปเลยปูครับสาธุเด้อจะไม่ตะเคียนเด้อหลุกร้านมาขอพรขอโชคขอหลับนานขอรางวัลที่หนึ่งนะปูเนาะไม่ดูนะเค้ารักทีเลยไปก็ได้ี้าน,น,นป่าน้อง,น,องน้องคูนเนาะน้องอาคูนบ้านป่าน้องอาคูน เจ้าแม่ตะเคียนทองหรือเปล่าเจ้าแม่ตะเคียนทองเจ้าแม่ตะเคียนทองวัดป่าน้องอคูนครับผมเคยมาอยู่ครั้งแต่ก่อนน่ะเคยเคยมาอยู่ที่ว่าเอานางลำอครับมีตะเคียนวัดปราสาลด้วยนะโอ้เอือเห็นว่าเจ้าแม่ตะเคียนนี่ให้แม่นมากแต่ก่อนนะปู่เนาะแม่นมากครับแต่ว่าไลย ถ้านาจะดีใจเพราะไม่ได้มีคนมาหาหลายหลายวันปูเปนป่เทพไม่มาก็ไม่มีใครมาไงอครั้นี้ปู่เทพลอยมาอีกแล้วครับนานๆจะได้มาทีนะปู่นรับเป็นบุญมากเลยจะให้ของขวัญ fc นะครับ สาธกกกกุอิมินาสก,กาเรณตงังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรณตังธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรณตังสังฆังอภิปูชยามะอรหังสมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธัทงภะคะวันตังอภิวาเทหูสวาคาโตภะคะวะตาตมุธรรมังนะมัส สุปฏิปโนภะควะโตสาวะสังโคสังฆังนะมังวันธามิพุทธังสัพพเมโทสังขมะทเมพันเตวันธามิธรรมังสัพพเมโทสังขมะทเมพันเตวันธามิสังขังสัพพเมโทสังขมะทเมพันเตกรรมใดที่ข่าพระเจ้าอาจารย์กาหรือปู่เทพพร้อมทั้งคณะยูทูบและบรรดาศิษย์ศิษของข่าพระเจ้า ได้กระทําล่วงเกินแก่ผู้ใดไม่ว่าจะเป็นทั้งภูมิวัดก็ดีภูม,มิบ้านก็ดีเจ้าแม่แตะเคียนก็ดีก็ขอ,ขอโปรดจงอาโหสิกรรมให้แก่พวกข้าพระเจ้าด้วยขออัญเชิญเทวามหาราชณนะพื้นดินณอากาศทุกสถานโปรดมาเป็นสักขีเป็นพยานประกอบการขอโชคลาบาาในวันนี้ สาธุสาธุสระชงังสเสนังสะพันทุงนรินตังปริตานุภาโวสัทธารคตุติปริตาวานเมตังสมตาภะทันตาออวิขตะจิตตาปริตังพนันตุสเคกาเมจะรูเปสิลิสิขาราตาเตจันทริเทวิมานเนทีเประเทจักขามตตรูวานาคาเนเขหะวตากุมเเีเขเตภูมาจายันตุเทวาสลัทายิสเน ยักขะคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมริวราจนังสาธโวเมสุนันโตสาธุสาธุสาธุข้าพเจ้าขอลาถนาอันเชิญคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดาคุณบรรดาคุณครูอุปชาอาจารย์ทั้งหลายข้าพเจ้าขออันเชิญทั้งพระอินพระรหมพระอิศวรพระนารายเทพพยดาลูกขะเทวดา เทพเบื้องบนเทพเบื้องล่างแม่นางธรณีพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรรมในเวนที่สิงสถินณที่แห่งนี้บันดดี้วันนี้ข้าพระเจ้านายเดชพิทักษ์บุรพาหรือปู่เทพหรือที่เขาเรียกว่าอาจารย์กาเยจะได้ทําพิธีขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนทองณนะวัดป่าน้องอคูนขอให้พิธีการที่ข้าพระเจ้าขอโชคขอลาภในวันนี้ ขอจงสำเร็จผลสำเร็จผลสำเร็จผลสาลสธุอะสัสสมพุทสะอิติปสุภภววาวะระหังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตารโรปุริสัทธรรมสารติสันทาเทวมนุสานัททนานางพุทโธภกควาติ สวากาโตภัวาตาธรรมโอสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะณียโกปัจจตตังเวทิตาโพโนภัวาโตสาวกสังโฆอุชุปติปโนภักวาโตสาวกสังโฆยายะปติปโนภักวาโตสาวกสังโฆยะทิทางจากตาริปุริสาทุคานิอัฏฐาปุริสาบุคลามเอสาภัวาโตสาวกสังโฆอาหนานโยปาหุเนโยทงกิเนโย อัญชลีกรณียโยอนุตารังบุญยเขตังโลกาสติสัพเพชนาพหูชนาเมตตาสุขังจะมหาลพังปิยังมะมะสาครับปุเทพนะครับท่านจะทำพิธีอัญเชิญเทวดา16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14วังบาดาลแล้วก็ขอโชคลาภกับแม่ตะเคียนนะครับจุดโทษเสียงไทยนะครับเน้นๆนะครับวันนี้ ขอแล้วขวา้ตื่นสงสัยเล่จะออก่จะออกแต่เขาก็ติดไว้ให้ตีนะถ้าเขาไม่ติดไว้ให้ตีเขาคงไม่ติดไว้ใช่ไหมครับเออถ้าเขาจะว่าเราไม่ผิดนะใช่ไหมล่ะปูไทยตรงนี้ปักตรงนี้นะ ที่ปูในในกระทางนี่ลมไหมลม่อมเออตั้งกตได้จ้าวันนั้นเห็นสองเจ็ดนัเมื่อกี้สองเจ็ดหายยังที่ปูเห็น 2> 1, 2, 3, 2. ครับคุณผู้ชมนะครับไปดูตัวเลขนะครับที่ปูจุดวันนี้ก็จะมีฝาที่เรื่องเดิมด้วยหนึ่งสี่ห้านะครับคุณผู้ชมตอนนี้อรอลุ้นนะอรอลุ้นเลขหกหนึ 6, <ๆ>น่งเจ็ดอ๋อหกหนึ่งเจ็ด รอลุ้นทูบเสียงไทยเดี๋ยวผมขอดูก่อนตอนนี้มาน่าจะมาเลขบหนึ่งแล้วนี่เอ้ยมาไวเถอะโผลโหมาแล้วอคุณชมหนึ่งสี่ห้านะครับเดี๋ยวผมจะไปลูปแป้งก่อนแต่ว่าผมจะลูปแป้งให้เล็บซีก่อนผมบอกว่าที่ถูกมวนที่แล้วมีคนมาลูปง หมาแลยคุณผูชมนะครับรดููปูเล็กตัมอนดี่เขาเรียกอะไรนี่เขเรกอะไรดูเห็นชัดเจนไหมครับไม่ชัดเดี๋ปูมองเห็นไกลเลยปูเห็นเลขอะไรสองเก้าครับสองเก้าครับไม่สองเก้าก็สองห้านะดูพี่ดเป็นสองเก้าสองห้าครับชัดเจนด้วย ให้ปูไปชีเดี๋ยวมขยายเดี๋ยวผมเยวยดนครับเดี๋ยวผมขยายกล้องดูฮะสกนานู่ตี้เลขสอนี้เลขเก้าข้าข่าวผมเห็นติดไ้ก็เลยโยงมันยังมาเม่รูคอเบิ้ง่สองเก้าก็ดูเลขเสียมสีด้วยเอ้ยเลข จุดทุบจังทายจะเข้ากันครับจ่าแม่ตะเคียนหนองอาคูนอ,อาคูนให้มาแล้วครับสองเก้าปูอาคีตใกล้ๆกันเลยอ่ะนี่คือเลขสองกึบอือโอ้สองจริงด้วยครับนี่คือเลขเก้ากบชัดมากเลยครับอ่ะนี่ใช่ไหมครับถูกต้องแล้วสองเก้าแล้วอ่ะสองเก้านะครับไม่ใช่ห้าเนาะ หรือมองเป็นห้าก็ได้แล้วแต่ใครจะเห็นแต่ว่าเป็นเก้ามากกว่าสองเก้าสองเก้าที่ชัดเนี่ยเอ่อเนี่ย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 เลขเก้าแน่นอนเลยเนี่ยคือนะครับที่อยู่ในต้นตะเคียนเนาะได้สองเก้าขอมาดูตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผู้ชมฟันธงเลยไหมสองเก้ากระปูสองเก้าเดี๋ยวไปดูเลขนั้นจะเหมือนกันหรือเปล่านะอาจจะเป็นสองตัวสองเก้าให้มาแล้วนะครับ งนรงนี้เป็นหกโอ้พี่เป็นห้าหกไหนให้พี่ดูหน่อยใกล้ๆเห็นบอกพี่มาชี้หน่อยที่เห็นเนาะพี่มาดูสิเห็นมองไปรตรงนี้เป็นห้าตรงนี้เป็นหกอ๋อเป็นหกเนาะ ที่เขาโชบอะไรนะหกหหกห้าเออโชบไม่เหมือนกันเนาะไม่เป็นไรครับคุณผมชมชอบตัวไหนก็จัดครับมาดูทูบเสียงถ่ายนะครับที่จุดไหว้นะครับจะได้เป็นตัวไหนเนาะปูไม่ใช่ไปเรื่ยมาจุดง่ายๆเด้อนะครับก็จะได้มาแล้วก็หนึ่งยังปูเนี่ยหนึ่งห้าหนึ่งห้า หนึ่งหามาแล้วนะครับหนึ่งหามาแล้วไล่สำนักนะครับจะให้ว,วิ่งหนึ่งนะครับและบางสำนักกะวิ่งหานะครับตอนนี้หนึ่งหามาแล้วเนาะคุณ้ชมนะที่ไปที่มาต้นตะเคียนเนี่ยผมมาอย่างไงครับอ๋อตรงนี้จะอยู่ใต้น้ําน้องอยู่ใต้ยอยู่อ่าเขาจะขุดลอกน้องอคูณเนานะแต่ว่าตรงนั้นมันจะติดน้องอคูณขุดน้องอคูณไปแล้ว หลายสิบปีหลายหลายหลายร้อยปีมันก็ตื้นเขินครับคราวนี้ลงไปอีกแปดเมตรนะครับครับลงไปอีกแปดเมตรไปเจอเลยออืลงไปอีกแปดเมตรรถในครูลงไปาอีกต้นปูก็มาด้วยนะตอนมามาโยานห้าหกเลยนอนเลยห้าหกหนึ่งห้าหกโอ้โหเลขในใจด้วยเอ๋าขอดูหน่อยสิใจไหมใช่ไหมใช่ไหมใช่แล้วแหละเลขในใจเขาเลยเนี่ย ของพี่เขาเนี่ยเหมือนเลขตัวนั้นเลยเลขตัวเดียวกันครับห้าหกหนึ่งห้าหกไหนตัวนั้นได้หนึ่งห้าหกครับเป็นวัดป่าเนาะวัดป่าครับกันเนื้อสจุดนี้จะออกประจำนะครับจะไม่ออกชัดเจนพี่เนาะหนึ่งห้าหกตรงนี้เลยหนึ่งห้าหก ก็เห็นที่นี่ได้เลขเด็ดเด็ดก็คือจุดทูปปูเห็นหนึ่งห้าหกหนึ่งห้าหกแล้วก็เลขที่เห็นที่นี่ต้นเฟันธงสองเก้าครับสองเก้าที่วัดป่าน้องอาคูนวัดป่าน้องอาคูนที่นี่เนาะครับรรทีปูได้มาสัมผัสสสััมผแล้วก็มา <ขอ S 1> ต้องขอมาขอไม่ใช่มาไง่ายเนาะปูกว่าจะได้มาเนาะครับถือว่ามาฝากเอฟซีโดยเฉพาะนะครับต้องขอบคุณปูมากนะครับวันนี้ที่ มาช่วยดูเลขให้ fc นะครับเพราะ fc ก็ดูก็อาจจะมองไม่เห็นไม่ชัดบ้างนะครับปู่ก็เราก็ชี้ให้ดูชี้ให้ดูปู่ทิ้งท้ายนิดนึงปู่ทิ้งท้ายนิดหนึ่งเนาะว่าขอให้ซื้อหวยซื้อโชคลาภดูหวยเป็นอภัยทานนะครับเป็นเงินสําหรับที่จะลงทุนในการซื้อปุ๋ยใส่ข้าวตอนกําลังท้องเนอบส่งข้าวเอ่อเอาปุ๋ยซื้อถ้าถือเลขหลักไปซื้อปุ๋ยใส่ข้าว นะครับเพราะเขากำลังท่องช่วงนี้นะครับขอให้เฮงรวยๆทุกท่านให้รวยๆเฮงๆทุกท่านนะครับสาธุสาธุครับสวัสดีครับ